เรามาต่อกันเมื่อกี้ที่ค้างไว้ว่า ปีขุดเจาะแห่งชาติคืออะไร ผมตั้งชื่อนี้ไว้ไม่ได้ต้องการล้อเลียนใครแต่กำลังพูดถึงเรื่องความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าปีนี้นะครับเอาว่าปีหน้าขึ้นไปเนี่ยนะครับตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนั้น การขุดเจาะทั้งหมดในกรุงเทพมหานครนี่เป็น มหกรรมเลยแล้วกัน เป็นมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ตั้งแต่เริ่มอะไรครับ รถใต้ดินทุกสาย เซ็นสัญญาแล้ว โมโนเรลบางเส้นเซ็นแล้ว ทองหล่อเมื่อเร็วๆนี้กำลังสรุปกันว่าจะทำอีกไหม นะฮะเพราะฉะนั้นรถโมโนเรลก็คือรถรางเดี่ยวที่จะวิ่งผ่านลาดพร้าวแล้วก็ต่อไปอาจจะมีทองหล่อวิ่งทะลุไปเชื่อมสายสีเขียวสีอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะหมดนะฮะทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้น รถใต้ดินเกิดขึ้น แล้วบางถนนที่ท่านอาจจะคิดว่าไม่โดนขุดเกาะไม่โดนขุดเจาะอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยถนนรัชดาภิเษก ผมก็คิดว่าผมยังแย่กันกับเพื่อนฝูงเลยนะครับ เพื่อนที่อยู่แถวลาดพร้าวบอกโอ้โหตอนนี้นรกเลยทุกวันเพื่อนบางคนอยู่รามคำแหงบอกโอ้โหหนักเลยบอกผมผ่านมาแล้ว ทำไมผมอยู่รัชดาภิเษก รถใต้ดินนี่เรียบร้อยหมดแล้ววันดีคืนดีปรากฏว่าขึ้นป้ายมาแล้วครับขออภัยในความไม่สะดวกโอ้โห คืออะไรครับเราไม่น่าจะโดนเลยนะฮะปรากฏว่ารถใต้ดินเนี่ย สายสีส้มมันจะมาเชื่อมกับตรงสถานี วัฒนธรรม สถานีที่ศูนย์วัฒนธรรมน่ะ นะท่านผู้ชมนะครับพอมันจะเชื่อมกันเขาต้องขุดข้างล่างเขาต้องเปิดผิวเหมือนกันข้างบนในการที่จะขุดเชื่อมเพราะฉะนั้นก็ถนนรัชดาภิเษกก็เรียบร้อยครับ นะครับยังไม่รวมกับปัญหาเดิมๆที่เรารถติดกันแถวเอสปานาดแถวห้าง เซ็นทรัลลาดพร้าวโทษทีเซ็นทรัลพระราม 9เดี๋ยวนี้เรามีตลาดรถไฟ นะครับตรงนั้นก็ติดคนก็มาเยอะเดี๋ยวนี้สี่แยกห้วยขวางเรามีสี่แยกพิฆเนศนะฮะก็มีผู้คนที่ไปเคารพสักการะแถมตอนนี้เราก็มี ญาติสนิทมิตรสหายเรามาอยู่ตรงนั้นจนเรียกว่า เยาวราช2หรือไชน่าทาวน์2โอ้มาเต็มไปหมดเลย นะครับประชากรมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่พอมาเกิดการขุด ตรงใต้ดินมาเชื่อมกัน โอ้ปิดถนนไปอีกหนึ่งเส้นซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่ใช่เกิดเฉพาะที่บ้านผม บ้านของท่านผู้ชมหลายๆคนก็จะเจอก็อยากให้ไปศึกษาสักหน่อยหนึ่งว่าเส้นไหนจะเชื่อมตรงไหนจะขุดอย่างไรแล้วก็อยากขอความกรุณาว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกทมหรือว่าภาครัฐเนี่ยช่วยบอกประชาชนล่วงหน้าเขาจะได้วางแผนไว้นะไม่วางแผนไว้เนี่ยเศรษฐกิจเสียอะไรเสียติดขัดไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นด้วยการขุดตรงนี้ทั้งหมดนะครับของขนส่งมวลชนทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการขุดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ของประเทศไทยหรือของกรุงเทพมหานคร นะฮะยังไม่รวมกับการเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งประเทศ เหนือลงมาใต้ตะวันออกตะวันตก East West Corridor North South เข้ามาเชื่อมโยงกันไปที่ไหนท่านทราบไหมครับคนกรุงเทพทราบยัง คนต่างจังหวัดก็ควรจะรู้ด้วยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับท่านเลยอยู่ที่ไหนรู้ไหมทีมงาน อ่ะ บางซื่อต่อไปสถานีรถไฟบางซื่อจะเป็นศูนย์กลางใหญ่เหมือนในต่างประเทศเลย หัวลำโพงก็จะย้ายไปอยู่บางซื่อแล้ว ตอนนี้บางซื่อนั่นแหละที่ทางคนเคยวิ่งบนทางด่วนเห็นมันสร้างอะไรเยอะแยะใหญ่โตมโหฬารนั่นแหละคือศูนย์กลางการรถไฟของประเทศไทยจะไปอยู่นั่นหัวลำโพงใหม่จะไปอยู่ที่นั่นครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยก็แปลว่าอะไรครับทั่วประเทศจะเข้ามาเชื่อม ที่กรุงเทพมหานครเรา เป็นศูนย์กลางนะทีมงานก็จะเห็นว่าเข้ามาเลยนะท่านผู้ชมจะเห็น จากนี้ไปนี่ตอนนี้สร้างตรงกลางเสร็จแล้ว นะใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใต้ดินก็ขุดบนฟ้าก็ไปโมโนเรลก็มาเชื่อมโยงทั่วประเทศเข้ามาที่กรุงเทพ เป็นไงบ้าง นึกภาพได้เลยว่าระหว่าง5 ปีนี้ที่รัฐบาลบอกต้องอดทนผมก็เชื่อว่าต้องอดทนนะฮะความจริงเราก็ทนมานานเรารอมานานแล้ววันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น ภาวะวิบากกรรมที่เราต้องรอก่อนที่เราจะขึ้นสวรรค์ <laughs> นะทีนี้อะไรตามมาอีกท่านที่ผมเรียกปีขุดใจแห่งชาติมันไม่แค่นี้ไง สายไฟลงดิน ท่านผู้ชมสายไฟลงดินก็แปลว่าต้องขุดอะไรครับ ฟุตบาทตอนนี้ฟุตบาทก็ต้องเริ่มขุดกันมา เอาสายไฟลงดินซึ่งเราอยากได้มานานแล้วเราพูดกันมาโอ้ยนานมากเลยบ้านเมืองมันดูรกรุงรังจนบางคนล้อเลียนเอาภาพถ่ายขึ้นโซเชียลมีเดียว่าเป็นอะไรนะศิลปะชั้นยอด ที่มันยังโอ้โหมันโยงใยนะฮะบางทีเดินไปก็จะหล่นใส่หัว นะครับอันนี้ก็ต่อไปพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพก็จะสะดวกสบายเพราะว่าจะเอาลงดินแต่ระหว่างนี้ก็จะเกิดการขุดอันนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับอันนี้ขุด ทั่วกรุงเทพเลยกระจายไปเรื่อยแล้วแต่จุดนะครับ ตามมาด้วยขุดอะไรอีกล่ะ นึกออกไหม ขุดคอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียมอาคารที่อยู่อาศัยแนวโน้มต่อไป ทุกคนจะเห็นว่าทำไมเดี๋ยวนี้การก่อสร้างในบริเวณเส้นทางรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นใต้ดินบนดินโครงการคอนโดมิเนียมขึ้นกันเป็นดอกเห็ดเลย เพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ที่อื่นเนี่ยรถติดมันไกล ต่อไปนี้ทุกคนก็อยากจะมีที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้ สถานีรถไฟฟ้าเพราะไปมาสะดวก นะมันไม่ใช่ทุกคนจะมีรถยนต์นะใช่ไหมครับแล้วก็รถยนต์เดี๋ยวนี้ไปบางทีโอ้โหค่าใช้จ่ายก็สูงหาที่จอดก็ยากรถก็ติดไปรถไฟฟ้าดีกว่ารถใต้ดินดีกว่า เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยมาตอบสนองโครงการคอนโดมิเนียมทั้งหลายเนี่ย ที่มาเกิดขึ้นแถวแถวบริเวณทางรถไฟหรือใกล้สถานีรถไฟเท่าไหร่ยิ่งดี ขายดีมากครับ ตามมาด้วยอะไรครับ อาคารสำนักงานตึกสูง เหตุเพราะว่ารอบๆสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเขาอนุโลมในทางผังเมืองอนุโลมว่าสามารถขึ้นอาคารสูงได้เพราะฉะนั้นที่ดินบริเวณเส้นทางรถไฟเนี่ยขึ้นแพงมากเลยโดยเฉพาะเส้นรัชดาเส้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ตารางวางแพงมาก นะฮะก็ขึ้นไปเป็นแสนเป็นล้านกันแล้ว ทองหล่อนี่วันก่อนไปร่วมประชุมกับเขาเขาบอก2 ล้านกว่าไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมาทำอย่างอื่นไม่คุ้มหรอกครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรบ้านเดี่ยวต่อไปโดนรื้อแน่ ถ้าทำมีบ้านอยู่สัก 200-300 ตารางวาขายดีกว่าไหม นะฮะเพราะว่า แรงราคากลไกตลาดมันจะเข้ามาเชื่อมโยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเกิดอาคารสำนักงาน เกิดคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยแล้วเกิดอะไรอีกต่อไป shopping mall ศูนย์ค้าก็จะมาเกาะแถวนี้ ท่านเห็นไหมครับว่าการขุดเจาะที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เพราะเดี๋ยวนี้ต้องขายต้องสร้างเสร็จก่อนขายก็จะต้อง ระดมการสร้างในช่วง5 ปีนี้แหละครับเป็น5 ปีที่ผมเรียกว่าปีขุดเจาะแห่งชาติเป็นมหกรรมเลย นี่ถามว่าแล้วทำไงต่อมาท่านนึกภาพดูสิ เอาแค่นึกภาพระหว่างเขาก่อสร้างกันเนี่ยการขนส่งวัสดุก่อสร้างการจะปิดถนนเส้นนั้นปิดเส้นนี้การรื้อสะพานรื้ออะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเยอะแยะในช่วง5 ปีนี้เป็นปีที่เราต้องอดทนผมย้ำว่าต้องอดทนนะครับแต่เราจะทำอย่างไรให้เรารู้ล่วงหน้าและวางแผนให้ดีรัฐจะต้องโดดเข้ามาดูว่าจะทำอย่างไรเพราะว่านี่ภาวะปกติถ้าฝนตกมาเป็นไงล่ะ โอ้ พี่น้องคนกรุงเทพครับ น้ำจะไปทางไหนครับ เอาตกแบบไม่ต้องเป็นมรสุมนะแค่ตกหนักหน่อยเนี่ย น้ำที่เคยรอระบายมันงงไหมมันจะไปตรงไหนล่ะเพราะจะเกิดวัสดุก่อสร้างมากั้นจะเกิด barrier มากั้นต่างๆน้ำที่เคยลงท่อทางนี้มันอาจจะไปไม่ได้ มันจะไปทางไหน อันนี้เราเตรียมการหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นใหญ่ ที่ต้องตามมาว่าการแก้ปัญหานี้จะทำอย่างไร ในโอกาสปีมหกรรมขุดเจาะแห่งชาติเราจะทำอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ทั้งภาวะฝนไม่ตกและภาวะฝนตกและเจอภาวะน้ำหลากอีก ทุกปีเราเจอบ่อยเลยซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับว่า ธรรมชาติต้นไม้เรามันหายไปเยอะกว่าจะปลูกก็คงใช้เวลาอีกนานน้ำก็มามากขึ้นวันนี้ภัยธรรมชาติเยอะแยะเราดูในทีวีทั่วโลกเลย บางประเทศไม่เคยเกิดทอร์นาโดเฮอริเคนก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นฝนฟ้ามันไม่ปกติ เตรียมตัวหรือยังครับคนกรุงเทพครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ นำมาพูดคุยในรายการที่นี่กรุงเทพ24 ชั่วโมงเพื่ออยากจะบอกทุกท่านว่า อะไรจะเกิดขึ้นและเราจะช่วยกันคิดเราจะช่วยกันทำอย่างไร กับปัญหาเหล่านี้เพราะกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเป็นเมืองหลวงของคนไทยทั้งประเทศทุกคนใช้บริการกรุงเทพที่เข้ามาแล้ว เราจะทำยังไงกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมตามมา ก็ช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวเข้ามาในช่วงต่อไปครับแล้วท่านที่สนใจจะโทรมาพูดคุยกับผมหรือจะเข้ามาถามทางโทรศัพท์ก็ดีหรือจะเข้าทาง Facebook ทางเพจที่นี่กรุงเทพ24 ชั่วโมงยินดีครับสักครู่ครับ